อ่ะทีนี้มาราศีอะไรราศีธนู
ราศีธนูฮะ
ราศีธนู
อ่า บางตำราเนี่ยผมก็อยู่ธนูนะฮะเดี๋ยวฟังก่อน
เอาพี่โยอะไรแน่
ตำราฝรั่งอ่ะผมจะอยู่ธนู เดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมอยู่กัน
เอาไงได้พี่โยเอาธนูนะ ไม่ผมเข้าใจว่าเป็นไปได้ ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ไง
อ่า การแบ่งราศีไม่เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าพี่โยบอกอยู่ตรงนี้บางทีก็มีตรงนี้ได้เหมือนกันเป็นไปได้
ครับ
นะ
ฮะ
ทีเนี้ย <laughs> โอเคเอางี้แล้วกันโอเคนะเดี๋ยวดูกันว่าดีไม่ดีค่อยเปลี่ยนนะ
อ่า หลายใจ
อะไรใจค่อยเปลี่ยน ราศีธนูเป็นไง ราศีธนูเนี่ยมีพระรหัสตัวนี้เป็นเกษตร
อืม
เข้ามาที่นี่ตั้งแต่วันที่30พฤศจิกาไอ้30รอบหลังเนี่ย เข้ามาวันสุดท้ายวันที่30มิถุนายนเราตีวันที่1กรกฎาคมแล้วกันปีไปง่ายๆนะตีวันที่1กรกฎาคม
อ่า ฮะ
ก็ตั้งแต่วันที่1กรกฎาคมมาเนี่ย มาจนถึงวันที่20พฤศจิกาคือเดือนนี้จะย้ายแล้ว แต่ถ้าพวกคุณนี่นะ ย้ายยกถูกต้องเก่งมากเก่งมาก แต่ถ้าพวกคุณเนี่ย ภายในวันไม่ถึงภายในวันที่20พฤศจิกาถ้ายังไม่ได้เรื่องได้ราวนะ พวกคุณเตรียมไปกระโดดน้ำตายได้เลย
อ้าว
นะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นเกษตรมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมีศักยภาพ
อืม อืม
นะอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
นะแล้วถ้ายังไม่ดีอะไรไม่ดีเนี่ยคุณวันทีนี้คุณก็ตายอย่างเครียดแล้วนะ เพราะอะไรเพราะเวลาวันที่20พฤศจิกาไปแล้วเนี่ย ได้20 พฤศจิกาแล้วไปไง20พฤศจิกาแล้วตัวเองเนี่ยไปเป็นนิดไปอยู่ในราศีมังกรไปอยู่กับใครอยู่ในบ้านโจร
อืม อืม
พระไปอยู่บ้านโจรเนี่ย <laughs> แล้วคุณว่าสู้โจรได้ไหม
<laughs> ไม่ได้
ไปอยู่บ้านเขาจะไปสู้เขาได้เหรอพี่โย
โจรไม่ใส่บาตรอยู่แล้วด้วยอ่า
นะไปอยู่ในบ้านโจร
เออ
นะ แต่ข้อดีนั่นคืออะไรอย่างหนึ่งมีพระเกศอยู่
อืม
ทำให้เจ้าตาเนี่ยมี sixth sense ดีอะไรดี ลางสังหรณ์ดีข้อดีคือตรงนั้น
อืม ครับ
ไปอยู่ในเรือนการเงิน ข้อดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือ หาเงินเก่ง
เออ
ชอบเงิน
เออนี่ผมแล้วผมอยู่ธนูแล้วล่ะ
อะไรข้อดี โอเคนะแล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้ด้วย
โอ้
อ้าวนี่ไม่พี่โยจะไปเล่นไปนะพลิกชีวิตได้นะ
โอเค
พลิกชีวิตเรื่องอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงินนี่มันบอกเลยพลิกชีวิตเรื่องเกี่ยวกับการเงินได้
อืม ครับ
นะ แล้วก็ ทำไมมันถึงพลิกชีวิตได้เพราะมันมีพระเกศตัวเนี้ย
อืม
คอยยุยงส่งเสริม
อืม
ว่าบอกกับโจรว่าไงรู้ไหมบอกกับโจรว่าให้อาจารย์กันไปเถอะอาจารย์แกลำบากอยู่อะไรอยู่ไอ้พี่โยกันไปเถอะไอ้เกศนี้คอยยุยงส่งเสริม
อืม อ่า
นะ
ฮะ
ว่าให้ได้สิ่งนั้นอะไรทำนองนั้น
ครับ
แต่ถ้าพระเกศอารมณ์ไม่ดีจะพูดใหม่
อ่า ว่า
บอกว่าไอ้คนนี้อย่าไปให้มันเลย
อย่าไปให้มันเลย
นี่แต่พระเกศมันนกสองหัว
โอ
ห้น้าที่มีนกสองหัวคือเวลาดีดีด้วยเวลาร้ายกระทืบซ้ำนี่นะฮะ
เออ
มีหน้าที่สองหัว
เออ
เจ้าชะตาเนี่ยหลังจากวันที่20ไปแล้วไปอยู่ในเขตโจโล ต้องฉกฉวยต้องช่วงชิงต้องปล้น
อืม
ชีวิตเจ้าตาเนี่ยอยู่ในอะไรอยู่ในช่วงที่จะลำบากในที่ อดอยากลำบากแล้วก็ทุกข์ยาก
อืม
นี่ใช้คำว่าทุกข์ยาก
ครับ
นะทุกข์ยากตัวเองนะที่พูดถึงตัวเองนะ
อ่าฮะ
แต่การเงินเป็นอย่างนั้นเปล่าเปล่า
เปล่า
การเงินมั่นคงเข้มแข็ง มีพระราชเข้ามานี่ได้ลิขสิทธิ์ทางการเงินอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เห็นไหม การเงินเนี่ยดีไหมการเงินเข้มแข็งดีอะไรดีนะครับอันนี้แล้วก็
อืม
มีความมั่นคงมีความแข็งแต่ว่าไปอยู่ในเขตโจโลเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นดาวการเงินเนี่ยต้องเอาฉกฉวยเอาต้องปล้นเอาถึงได้
อืม
นู่นแหละ ไปนู่นเลยเลิกนู่นแหละเลิก22กันแหละนั่นแหละไอ้ภูมิปโลถึงได้การเงินแข็งแรงถึงได้บ้านได้รถนู่นแหละยังอีกยาวไกลนะครับไอ้นี้
อืม อืม อืม
นี่แต่ตอนนี้อยู่ตรงนี้ก่อน
อืม
ยังอะไรยังต้องปล้นเอาต้องฉกฉวยเอา ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมต้องใช้ชั้นเชิงต้องใช้อะไรต้องใช้แบบแผนในการที่จะ
ต้องมีการวางแผน
การวางแผนที่จะเอาเงินเอาทองมาถึงจะได้นี่นะฮะอันนี้
อืม
ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับคู่เป็นไง
อืม
นี่ ดาวคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะ นี่ พักแล้วดับอยู่อะไรอยู่ตอนนี้นะฮะพักแล้วดับอยู่อะไรอยู่ นะครับทีนี้ดาวคู่ครองเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยมีข้อดีอยู่ข้อหนึ่ง นะ ดาวไปอยู่ในเรือนลาภะเวลาวันที่16ไปแล้วเนี่ยพระศุกร์ยกเข้านี่
อืม
ก็ทำให้เจ้าตาเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วนเนี่ยได้ลาภมีคนสนับสนุนมีคนส่งเสริม
อืม
มีมิตรมีให้การเกื้อกูลเลยทำนองนี้ในเรื่องเกี่ยวกับลาภผมอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับคู่กับงานอันเดียวกันพูดไปพร้อมกันได้ ดาวคู่กับการงานเนี่ยอันเดียวกัน
อ๋อ อืม
เรื่องคู่เรื่องเกี่ยวกับการงานวันที่16ไปแล้วดีใช้คำว่าดีเลย
ดี โอ้โห
ดีเลยนะใช้คำว่าดีเลยนะพี่โยนะ
ดีครับผมก็อยู่ธนูแหละฮะ
ไอ้คำว่าดีเลยนี่ดียังไงพี่โย
ดียังไงฮะ
ไอ้คำว่าดีเลยเนี่ยก็คือไปถึงว่า ดาวคู่กับดาวการงานตัวเนี้ยคนเกิดลัคนา ราศีธนูตัวเนี้ย
อืม
ต้องให้เลิกพักก่อน
อืม
เลิกพักวันที่เท่าไหร่ นะ เลิกพักวันที่พักแล้วไอ เนี่ยพี่โยใช่ไหมเวลาทำอะไรไม่พร้อมเนี่ย มันเบื่อตัวเองไงพี่โย
มันพักนะฮะมันพัก
เอามันพักอยู่ใช่องศามันนั่นอยู่มีปัญหาอยู่เรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ย
ครับ ครับ
เนี่ยดาวไอ้ดาวพุธตัวนี้นะ
อือฮึ
จะเลิกพักในวันที่14วันที่14วันสุดท้ายเหมือนกัน
14 พฤศจิกา
มัน ไอ้สี่พิกามันพอดีวันเดียวกับใครวันเดียวกับดาวอังคารอันเดียวกันหมดเลย
โอ้
เมื่อกันเลย
ก็ดีดีครับ
ก็มาหลังจากที่14แล้วนะใช้คำว่าดีมากเลยนะพี่โย
อ่า อื้อหือ
นะไอ้เรื่องเกี่ยวกับการงานกับคนรักของคนเกิดลัคนาราศีธนูตัวนี้ดีมากนะ
อืม
ดีมากแต่ตัวเองต้องทำตัวยังไงไปอยู่ในราเป็นอยู่ในบ้านโจรต้องทำตัวยังไง
บ้านโจร
ถูกต้องต้องทำตัวสงบเสงี่ยมทำตัวให้เล็กเข้าไว้
อืม
ทำตัวให้ อย่าไปโออาจะไปทำนองนี้ชีวิตจะอยู่ยากนะต้องทำให้เล็กแล้วก็ทำตัว เจียมตัวพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านนะเจียมตัวเข้าไว้นะอันเนี้ย
เตรียมตัว อืมอืม
ถึงจะอยู่ได้ดีขึ้นเลยขึ้นแต่เรื่องงานกับอะไรดีงานกับคู่ดี
คู่
ได้ลาภจากคู่ครองจากการงานอะไรทำนองนั้น
อืม
นะครับโดยเฉพาะหลังจากที่เท่าไหร่ โดยเฉพาะหลังจากวันที่
16
10วันที่
14
14ไปแล้วเนี่ย
14คือ
นะ
อืม
แล้วอยู่ในเขตอะไรเขตเทวีด้วย
อืม
ก็ดีมากนะครับอันนี้นะฮะนี่ ของเกิดลัคนาราศีธนูเนี่ย ประมาณนี้
อืม
นี่ประมาณนี้นะแต่มองเลยนะกำลังเกิดการอะไร
อืม
ชีวิตหลังจากวันที่20พฤศจิกาไปแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินนะบอกเลยนี่
อืม
มีโอกาสฟุกได้
ว้าว
ฟุก
ครับ
แต่ฟุกในที่นี้มันไปอยู่ในภพอริป่ะ ฟุกในที่นี้มันอาจจะเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ว่ากู้หนี้ยืมสินได้
อื
มันไม่ได้ฟุกแบบที่ว่าแจ็คพอตแตก
ม ได้มาเฉยๆอ่าอ๋อโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องกันนะครับอันนี้ไม่เหมือนกันนี่นะฮะ
อืม อืม